ของฝาก เมืองหมู่บ้านเอโดะแล้วหมู่บ้านเอโดะเราอยู่ตรงไหนอะลูก
ข้างในเมื่อกี้ค่ะเดินเข้าไปอีกนิดนึง
ไปไหมเราไปดูกันไหม สาวญี่ปุ่นให้ อาริกาโต อันนี้ ขนมที่ทำจากลูก อะไรเนี่ย ได้แล้วอัดเป็นไงบ้างลูกเราไปดูเดินหมู่บ้านเอโดะกันแป๊บไหม
ไปไหมแม่ไป
ไป เราอัดวิดีโอกันดีกว่าของเดี๋ยวมันก็มีทุกที่เขาซื้อกันละ นี่ไงไวน์ จะซื้อกลับ
ดู แม่ดู
ไอ้นั่นไงเอาแต่ซื้อไปเก็บ
2,400เออ
2,200 เยนก็ประมาณ600กว่าบาท
เอาจริงดิเหรอ
เอ อ
เอาทำไมถูกแต่นึกว่าเงินไทยนะเนี่ย
2,200 เยนอ่ะ บ้า
ลืมไปว่าไทยนะ
1,000 เยนก็เท่ากับประมาณ 300
เราจะซื้อกลับได้
ได้ที่หิ้วได้คนละขวด
เหรอ
ถ้าหนูซื้อห้าขวดก็ฝาก5 คนหิ้ว600กว่าบาท
เนี่ยแถมเซลล์อีกแล้วเนี่ยเหลือ 1,100เหรอหรืออะไร
อันนี้ ไม่ได้เซลล์มาเซลล์มาแล้ว
มันแปลว่าอะไร
2,900 เยน อันนี้ประมาณ600นิดๆ
ถูกมากเลย นั่ง
หนูต้องตีเป็นเงินไทยอันนี้คือเยนปะเราไปเดินเล่นหมู่บ้านเอโดะเดี๋ยวแม่พาไปซื้อเรื่อง
อ๋อ
ของขมอะ
โอเค
เรื่องของขม
ไหนเขากดกาแฟเหรอ
เอ็ดเอ๋ยเคยขนตาสวยมาก
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยจะซื้ออะไรดี
ไม่ตะกี้เขาถามกันก็เลยบอกว่ามัน600กว่าบาทเขาคิดว่ามัน2,000กว่า
ใช่ เขาก็มาถึงที่เนาะ
แม่กินอะไรมามิเดี๋ยวก็ถึงโรงแรมกินกาแฟก่อน
แม่สวัสดีค่ะ
ไปหนู ว่าเอโดะแป๊บนึงเรา3:30เรา3:30 Hi Hello อาริกาโต
ありがとう。
You come from? You come from?
No speak.
Oh, no speak English นะ เรามาเฮ้ยเราต้องถ่ายกลางถนนกันหน่อยนี่ไงไปหมู่บ้านเอโดะไป